คึดได้ไปเป็นสุผู้สุคนเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ในช่องบ่าวทิครับ เช่นเคยเหมือนเดิมครับมื้อนี้บ่าวทิกะสิมา เว้าถึง แพงฮักอักษรเฮาพี่น้องนะครับอักษร ลาวเก่าลาวโบราณคืออักษรธรรมเนาะ แล้วก็อักษรลาวสมัยปัจจุบันครับ แล้วก็อักษรไทยนำเนาะ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละครับ ผู้ใดเข้ามาเด้อเข้ามาฟังแล้วเข้าใจเนาะแสดงว่าเฮาเป็นพี่น้องกันเด้ นะฟังแล้วบ่ต้องแปลพี่น้องบ่ต้องแปล ก่อนอื่นเด้อมื้อนี้เด้อสำเนียงที่บ่าวทิเว้านี่ก็เป็นสำเนียงแต่ดั้งเดิม นะชุดหนึ่งนะของไทบ้านยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยเนาะ ก็เลยอยากถามพี่น้องที่เขามาฟังว่าเสียงเว้ากินๆไปๆนี่ จริงใจ ดำๆแดงๆเนาะ แม่นบ้านใดอยู่ไสน้อเว้าคือกันแน่ครับ เว้าคือกันแน่เนาะ เม่นมาบอกแหน่เด้อนอกจากบ้านยางชุม แล้วนะครับเท่าที่บ่าวทิฮู้เสียงเว้ากินๆไปๆดำๆแดงๆ แตงๆ จริงใจจังซี่เนาะ แม่นว่าอยู่แถวพุ่นใดแถว อำเภอ เนาะครับแถวบ้านด้วนใหญ่เด้อบ้านด้วนใหญ่อำเภอวังหินบ่ ออกไปทางกูขันพุ่นเนาะ อันบ้านหนึ่งพี่น้องบ้านหนึ่งเด้อ อีกบ้านหนึ่งได้ยินว่าเด้ได้ยินว่ายังบ่ทันได้ยินกับหูดอกแต่ว่าเพิ่นเว้ากันมา ได้ยินซากันมาว่านี่ละแถวบ้านปะอ้าว อำเภอเมืองอุบลเนี่ยออกไปทางเขียงในนี่เด้อ เว้ากินๆไปๆคือกันนี่แม่นบ่ถ้าแม่นก็ยกมือเม่นเข้ามาแหน่ มื้อวานนี่ มื้อวานเนาะ บ่าวทิได้ไป ห้างเด้ห้างในเมืองอุบลนี่ล่ะ เด้อ ไปพ้อพนักงานห้านขายเครื่อง ซัมซุงเนาะ เครื่องโทรศัพท์นี่แหละ ขายเครื่องขายโตเครื่องนำ ขายสายขายหยังนี่ บ่าวทินี่ไปหาสายมาชาร์จไฟหวา พ้ออีน้อยนางน้อยหนึ่งนี่ เพิ่นว่าเป็นคนอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นเด้ แต่ฟังเสียงปากเว้านี่ก็กินๆไปๆคือกันพี่น้อง เว้าแล้วผมก็เลยถามว่านะ บ่าวทิเลยถามนางน้อยว่าอยู่ไส เพิ่นว่าอยู่กุดข้าวปุ้นว่าซั่น โอ้ กุดข้าวปุ้นก็มีเว้ากินๆไปๆคือกันตั๊วนี้นะ เอา มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปซ้อมไปสิ่งว่าอักษรเฮาสองฝั่งโขงนี่มันคือกันจั่งใด มื้อนี้เสนอคำว่า คำว่านี่เด้อ คำว่า แนวหอมหัวต่ง แนวหอมหัวต่ง ลมหนาวมาจั่งซี้นี่ บ่าวทิก็คิดฮอดบ้านแล้ว ยางชุมน้อยนี่ก็ปลูกหอม ปลูกกระเทียม สมัยก่อนเพิ่นบ่เอิ้นหอมเด้ แต่มันคนละพันธุ์กับหอมแดงซุมื้อดอก เพิ่นเอิ้นผักบัวว่าซั่น ผู้เฒ่าว่าผักบัวเนี่ยเริ่มเอามาแต่พุ้นเด้ แถวชายแดนเขมรพุ้น ผู้เฒ่าไปเห็นเพิ่นปลูกนำเถียงนำหยังนะ ห้อยไว้เนาะ ปลูกไว้ถ้ากิน หอมแท้เด้นี่ ผักบัวแต่ก่อนนี่เป็น ปลูกมันสิบ่หัวแดงปานใดดอกนะ ออกไปทางหอมแบ่ง แต่ว่ามันหัวใหญ่นะ แล้วก็ปลูกไว้ ใบมันเพิ่นเอิ้นแกะขี้ตา ใบมันนี่ ใบขอบๆมัน เวลามันใหญ่ขึ้นไปเนาะ ก็สิมีก้านมีใบ แล้วก็ใบที่มันใหญ่อยู่ใต้สุดนี่ เพิ่นก็ไปแกะขี้ตามา แกะมาใส่ต้มใส่แกง เอามากินกับป่นก็ได้ นั่นคือผักบัวแต่สมัยก่อน แต่ซุมื้อนี่เพิ่นปลูกหอมแดงล่ะพี่น้อง หอมแดงปลูกขายเนาะ หนาวๆ สิคิดฮอดกลอนลำไก่ฟ้าดาดวงแล้ว ศิริพร อำไพพงษ์ สมัยปี 27 28 ออกอัลบั้มคู่กันเนาะ มันสิมีกลอนลำ ท่งฮ้างนางลืม หรือทุ่งร้างนางลืม ทุ่งร้างนางคอย เพิ่นลำแก้กันเด้นะ เว้าถึงยางชุมน้อยนี่แหละ สมัยยังเป็นกิ่งอำเภอ ยังบ่ทันได้เป็นอำเภอเนาะ คือสิแต่งไปโดนละกลอนลำกลอนนี้นะ ชื่อผู้แต่งในปกเทปนั่นชื่อว่าอาจารย์สุพรรณ ชื่นชมเนาะ ศิลปินมรดกอีสานผู้หนึ่งนะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพิ่นก็ยกย่องเนาะ ชื่นชมยินดีกับพ่อเด้อ อาจารย์สุพรรณเนาะ พ่อสุพรรณ ชื่นชม ผู้ประพันธ์กลอนลำเนาะ แต่ว่าต้นเค้านี่ ต้นเค้านี่ บ่าวแป้งเด้ บ่าวแป้งไทบ้านยางชุมนี่เพิ่นเสียไปแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นต้นเค้าของกลอนลำกลอนนี้จักจริงเท็จประการใดก็เว้าสู่กันฟังเนาะ ผู้ใกล้ชิดลูกหลานก็สิได้รับรู้ว่า ยางชุมน้อยก็เป็นถิ่นกำเนิดกลอนลำนะที่มีชื่อเสียงอาจสิบ่ได้โด่งดังเปรี้ยงป้างคือสาวจันทร์กังโกบคือ อดีตรักวันเข้าพรรษานะครับ คือได้หลายกลอนลำ นะแต่ก็เป็นกลอนลำอมตะเด้เป็นกลอนลำอมตะ ลองไปหาฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทุ่งร้างนางลืมทุ่งร้างนางคอยไก่ฟ้าดาดวงสิริพรอำไพพงษ์เด้ เอามาที่คำอ้ำมื้อนี้ว่าสิเว้าเรื่องคำนะแนวหอมหัวตรงพี่น้อง เบิ่งเทียบกันเด้อเบิ่งเทียบกันว่าคือกันส่ำใดคำว่าแนวเนาะคำว่าแนว ตัวไทยตัวลาวนี่ก็คือกันเนาะสระแอเนาะตัวนอนอนกนอหนูนี่แหละ แล้วก็วอแหวนสะกดนี่อ่านว่าแนวนอแอวอแนวเนาะ แต่ว่าอักษรธรรมเทิงๆนั่น ตัววอสะกดเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนาะอยู่ข้างล่างใส่ตัวเฟือง ใส่ตัวเฟืองเป็นตัวสะกด นะ ก็จะเป็นนอแอวอแนววอมาอยู่ข้างล่างเนาะ ข้างล่างตัวนอตัววอมาอยู่ข้างล่างตัวนอ ต่อไปบัดนี้ไม่เบิ่งคำว่าหอมมานี่หอม หอมนี่คือกันเด้ นะตัวไทยตัวลาวคือกันหอตัวหอ ตัวอ้อแล้วก็ตัวมอสะกดเนาะหออมอหอมนี่ หอมแต่ว่าตัวธรรมทั้งเทิงก็คือ จังซี่พี่น้องตัวหอแล้วก็ตัวอ้อตัวอ้อเฟืองเด้ตัวอ้อเฟืองแล้วก็ตัวมออยู่ทั้งเทิงเนาะอยู่ทั้งข้าง เคียงกันกับตัวหอ นะก็จะเป็นหออมอหอมคือกัน ทีนี้คำว่าตรงคำว่าตรงพี่น้อง หัวก่อนแนวหอมหัว หัวนี่กะ เบิ่งเด้อพี่น้องโตธรรมกับตัวลาวซุมื้อนี้คือกันเด้มีไม้กลมนำแสดงว่ามันเป็นสระโอเนาะหัว หัวหัวหัวแน่เนาะ ไม้กลมเด้ตัวหอไม้กลมแล้วก็ ตัววอทางล่างอ่านว่าหัว ตัวลาวซุมื้อคือกันตัวหอ ตัวเทิงๆไม้กลมนั่นล่ะแล้วก็ ตัววอหันมาอยู่ทางข้างบัดนี้ ตัววอมาอยู่ทางข้างอ่านว่าหัวคือกัน นะส่วนตัวไทยนี่สิใส่ไม้หันอากาศ นะสิบ่ได้คว่ำลงสิหงายขึ้นว่าทำไมกลมนี่หงายขึ้นนะ หงายขึ้น แล้วก็ตัววอก็อยู่ทางข้างนะฉะนั้น ไอ้ตัววอนี่ตัวไทยตัวลาวซุมื้อนี่คือกันคิดแต่ว่าของไทยนั่นเป็นไม้หันอากาศ ทางลาวเฮานั่นเป็น ไม้กลมนะคือจังตัวธรรมเนาะอันนี้อ่านว่าหัว หัว ต่ง บัดนี้ต่ง มาเบิ่งคำว่าต่งเนาะ ต่งนี่มันเป็นสระโอลดรูปเนาะ สระโอลดรูป โตธรรมกับโตลาวนี่คือกัน ก็คือมันมีไม้กลม นะ แต่ว่าโตสะกด โตงอนี่ โตธรรมเพิ่นสิเอาโตสะกดไว้ทางล่าง เป็นโตงอเฟืองพี่น้อง โตงอเฟืองเด้อ นะ แต่เพิ่นก็บ่มีวรรณยุกต์เนาะ อักษรธรรม เพิ่นบ่ใช้วรรณยุกต์ ผันเอาเองนะครับ เป็นอักษรกลางนะ เป็นอักษร ที่ชนเผ่านะ หรือสำเนียงเว้ากินๆไปๆ คือบ่าวทิ หรือเว้าเตื้อยๆ เตื้อยๆ กินไปหรือหยังนี่ ก็ออกเสียงเอาพี่น้อง ถ้าใส่วรรณยุกต์แล้วมันสิเพี้ยน มันสิบ่ได้คือจั่งสำเนียง ที่หลากหลายของลาวเฮาเนาะ ชาติพันธุ์ลาวเฮานี่มันสำเนียงหลากหลายเด้ คันใส่วรรณยุกต์ไปแล้วมันก็สิบังคับเด้ คือซุมื้อนี้ เนาะ ก็สิบังคับต่ง นะ ทั้ง พี่น้องทั้งลาวนี่ก็มีไม้เอกนำเนาะ นะ ไม้กลม ไม้เอก แล้วก็โตงอสะกด ตง เอก ตง ตง นะ ถ้าออกเสียงเป็นไทยเลยนี่ก็ ตอโอโต ตอโอโตงอตง ตงไม้เอกตงเด้ ก็สิเป็นแนวหอมหัวตง อ่านแบบไทยนะ อ่านแบบลาวแนวหอมหัวตงนะ ตงอาจสิตงแบบใดบ่ฮู้ ตง ตงเนาะ แต่ถ้าเป็นโต อักษรธรรมนี่มันก็แล้วเลยเนาะ อ่านได้สบาย แล้วแต่สำเนียงใดเนาะ แนวหอมหัวตง ตง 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 หัวตง หัวตงก็ได้ หัวตงก็ได้ มันก็ดีจั่งซี้พี่น้อง บ่าวทิมักอักษรธรรมตัวนี้เด้ มักหม่องบ่ฟิกเนาะ บ่จำกัดในการที่ออกสำเนียงใดว่าซั่นต่อไป มันก็เลยเฮ็ดให้อักษรธรรมนี่บ่าวทิมัก มัก มัก มีหม่องนี้หม่องมักอีกหม่องหนึ่ง คือบ่มีวรรณยุกต์นะ เฮาสิออกสำเนียงใดก็ง่าย ออกได้เลยนะ บ่ต้อง ถืกกะเกณฑ์บังคับ อย่างของไทย อักษรไทยนี่บังคับเด้ ตอโองอตง เอกตง มันต้องอ่านว่าตงเด้ สิอ่านว่าตงบ่ได้ สิอ่านว่าตงก็บ่ได้ มันบ่ถืก ไม้เอก ใส่ไม้เอกปั๊บมันบ่ถืกเลย แต่ถ้าตัดปัญหาคือบ่ใส่วรรณยุกต์เลยนี่ บ่าวทิว่ามันสิง่ายเด้ พี่น้องคิดเห็นเป็นประการใดก็ เว้า เม้นมาแหน่เด้อ เว้าจากันมานะ ของเก่า นะ ของเก่าของสมัยปู่ย่า ย่าทวดปู่ทวดพุ้นล่ะ เพิ่นสร้างแปลงไว้เนาะ อักษรชุดนี้ก็ มา เบิ่งนะ มาเฮียนมาฮู้ไว้เนาะ บางเทื่อเฮือนใดมีใบลาน หรือไผมีโอกาสได้ไปทาง สิบสองปันนา ไปทาง พี่น้องตระกูลไต อ้ายลาวเฮานี่หลายๆเผ่าไตลื้อ ไตแดง ไตดำ บางเทื่อ หรือไปพม่าพุ้นล่ะ มีโอกาสได้เฮียนได้อ่าน อักษรมันก็ชุดเดียวกันนะ อาจสิแตกต่างกันไปแน่นะ ในการเขียนหรือในการออกเสียงก็ คิดว่าสิมีประโยชน์พี่น้อง คิดว่าสิมีประโยชน์เด้อ เอา ผ่านไปเนาะ แนวหอมหัวต่ง แนวหอมหัวต่งนะ เอา ก่อนจากก็ฝาก บ่าวทิก็อยากลำสู่ฟังเนาะ ว่าลำนั่นล่ะ ไก่ฟ้าดาดวง ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะ นักฮ้อง นักหมอลำไทยกันทรม ติดกับยางชุมน้อย ศรีสะเกษนี่ล่ะ เพิ่นก็เสียชีวิตไป นะ แต่ปีใดล่ะ พู้น แต่ปี 37 ถ้าจำบ่ผิดเนาะ เสียวท่อนสุดท้ายพี่น้อง ก่อนลำทุ่งร้างนางลืมนี่เนาะ ลองเว้า ลองฮ้องสู่ฟังเด้อ กั้นใจฟังเบิ่ง ถ้าบ่ม่วนก็ได้ว่า เอาตอนท้ายเลยเนาะ เอากันแล้วแนวหอมหัวต่ง เอากันแล้วแนวหอมหัวต่ง คนบ้านดงออดอ้อน วอนน้องส่องทาง เจ้าผู้สร้างอากวยกวยห่าง พี่ใช่หวังคอยนาง อยู่ยางชุมน้อย เอา ส่ำนี้ ส่ำนี้พี่น้อง ส่ำพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาจั่งซี้เด้ ก่อนลำ ก่อนนี้เพิ่นขึ้นว่า เมื่อลมหนาวพัดมาน้ำตาหลั่ง คำน้องสั่งแว่วมาน้ำตาไหล พอข้าวออกใบวีเจ้าหนีไกล ยืนร้องไห้คอยนางที่ยางชุม เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> เอา มาพ้อกับบ่าวทิใหม่ในคลิปต่อไป แต่อย่าลืมเด้อครับเด้อ ไผเพิ่งเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามไว้แน่ครับ กดกระดิ่งไว้นำ แฮ่งดี แชร์ไปหลายๆ เนาะครับเนาะ บ่าวทิสิ มาเว้าเนาะครับ สิมาเอาความเก่าเนาะ ยายคำเว้า เล่าความหลังสู่พี่น้องฟังเนาะ โดยเฉพาะผู้ที่อายุประมาณนี้ละ 50 ปี ใกล้เคียงกับบ่าวทิ มีความหลังก็สิได้มาฟื้นมา อันนี้สู่กันฟังว่า ความเก่าบ่เล่ามันลืม เพิ่นว่านะ ผู้เฒ่าว่า ตอนนี้สิเริ่มเฒ่าแล้วแหละ เอา พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป คือได้ไปเป็น ห่างไกลจากโควิด สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย พ้อกันใหม่เด้อ พ้อกันใหม่